สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำส้มตำเจนะคะ คลิปนี้ยังไม่รู้พี่อ้อยจะได้ลงเมื่อไหร่เนาะ แต่ว่าทำหลังจากออกเจนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยทานปกติก็ทานมังทานเจอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าจะทานแบบเต็มๆก็คือ สิบสอง วันเนาะ พอออกเจพี่อ้อยก็ทานมังสวิรัตินะคะ พี่อ้อยตำกระเทียมก่อนเนาะ เพราะว่าเขาเป็นครกไม้นะคะ เขาแรงกำลังเขาไม่เท่าครกที่เราเคยใช้ พี่อ้อยใส่พริก ใส่พริกสามเม็ดนะคะ ก็ใช้เป็นถั่วทอดนะคะ ไม่ได้ใช้ถั่วคั่วเนาะ พอดีไปทำกับข้าวหมดถั่วคั่วไม่ใส่ชูรสนะคะ ไม่ใส่ ไม่ว่าจะเป็นซุปผงหรืออะไรไม่ใส่ ฝนตก <coughs> ได้ยินเสียงฉุน ได้ยินเสียงฝนไหมคะ ลงหลังคาทำสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ พี่อ้อยจะใช้เป็นน้ำตาลซองนะคะ เป็นน้ำตาลหญ้าหวานนะคะใส่มะนาวหนึ่งลูกนะคะ มะเขือเทศ วันนี้พี่อ้อยไม่ได้ไปเองเนาะ ให้ลูกชายซื้อมาให้ เราซื้อเป็นมะเขือเทศแบบนี้มานะ เมื่อกี้พี่อ้อยจะมาทานนะ จริงๆพี่อ้อยทานเล่นนะคะ มะเขือเทศแบบเนี้ย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมะระเนาะ แล้วก็แครอทมะละกอนะคะ ใช้เป็นมะระขี้นกนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยเป็นเบาหวานเนาะ ก็ช่วยลดน้ำตาลได้ ฉุนพริก <laughs> มันจะไม่ค่อยมีน้ำเนาะ พี่อ้อยคิดว่าเขาน่าจะตัวครกอ่ะเขาดูดน้ำไปนะคะ เติมซีอิ๊วนิดนึง ตัวมะระพี่อ้อยไม่ได้ไม่ได้ล้างน้ำเกลือนะคะ คือ อ่า ล้างน้ำธรรมดา แล้วก็หั่นเลยนะคะ น้ำจะไม่เยอะนะคะ ขนมจีนนะคะ ซื้อเป็นแบบเส้นแห้งนะคะ เอามาต้มเองเนาะ เพราะว่าขอโทษนะคะ ตั้งกล้องเอียง ไม่ทันได้มอง อ่า ขนมจีนก็จะทานได้แค่หนึ่งทัพพีนะคะ หนึ่งทัพพี เพราะว่าอันนี้เป็นข้าวมื้อที่สองนะคะ ก็เลยจะไม่ได้ทานเยอะ เน้นผักนะคะ มีพอดีมีปีกย่อยอยู่ก้น เสร็จแล้ว ส้มตำมากับสายฝน <laughs> เสียงฝนตกปอแปะปอแปะนะคะ น้ำไม่เยอะนะคะ น้ำน้อยๆ เพราะว่าพี่อ้อยใช้เป็นครกไม้เนาะ เขาก็น่าจะดูดน้ำออกไปหมดเลยนะคะ ก็ รสชาติก็อร่อยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยนะคะ ส้มตำนะคะ ใส่มะระขี้นกนะคะ น้ำตาลอีขั่วหญ้าหวานนะคะ แล้วก็ขนมจีนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ